สวัสดีค่ะ มาพบกับสาวนุ้ยอีกแล้วนะคะ อี พี นี้สาวนุ้ยจะมาพาทุกคนไปเรียนรู้การนวดไทยเพื่อสุขภาพ ในท่านั่งนวดค่ะ เพื่อให้ทุกคนสามารถนำความรู้ไปนวดให้กับคนที่บ้านเพื่อเป็นการผ่อนคลายได้ด้วยนะคะ ตามสาวนุ้ยมาเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ครูชื่อสิริพัฒน์สอนเพชรดำนะคะ เป็นครูสอนแผนกนวดแผนไทย ศูนย์เรียนรู้การพัฒนาสตรีและครอบครัวภาคใต้จังหวัดสงขลานะคะ วันนี้ครูจะมาสาธิตในเรื่องของการนวดไทยเพื่อสุขภาพ การนวดไทยเพื่อสุขภาพมีด้วยกันสี่ท่าด้วยกันนะคะ คือท่านอนหงาย ท่านอนตะแคง ท่านอนคว่ำ แล้วก็ท่านั่งนวด วันนี้ครูจะมาสาธิตในเรื่องของการนวดไทยในท่านั่งนวดนะคะ ก่อนที่เราจะทำการนวดนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงโรคระบาดอยู่นะคะ เราต้องป้องกันตัวเองโดยการสวมหน้ากาก สวมแมสนะคะ เสร็จแล้วเราก็ให้ผู้ถูกนวดป้องกันตัวเองโดยการล้างมือด้วยเจลด้วยนะคะเราจะนวดวอร์มก่อนนะคะ หลังแข็งมากนะคะ วอร์มก่อนสัก สองสาม รอบนะคะ การนวดหลังมีสองแนวนะคะ แนวเส้นที่หนึ่ง ชิดกระดูกสันหลังนะคะ แนวเส้นที่สอง อยู่แนวบริเวณกึ่งกลางสะบักนะคะ ทีนี้เราจะมาเริ่มนวดด้วยแนวเส้นที่หนึ่งก่อนนะคะ มือด้านขวาจับที่แนวบ่านะคะ มือด้านซ้ายกดนวดบริเวณ แนวเส้นที่หนึ่งชิดกระดูกสันหลังนะคะ กดขึ้นลงไปค่ะ เรากดลึกประมาณห้า ห้าวินาทีนะคะ หน่วงเน้นนิ่งค่ะ กดลึกลงไป นับหนึ่งถึงห้านะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หายใจออกช้าๆนะคะ แล้วก็ปล่อยค่ะ ทีนี้เราจะมากดบริเวณแนวสะบักนะคะสามรอบนะคะ ใช้หัวแม่มือคู่นะคะ ชนกันไต่ลงมานะคะไต่บริเวณสะบัก ทำประมาณ หนึ่งถึงสาม รอบนะคะ ถ้าเกิดว่ามันลึกเกิน กล้ามเนื้อแข็งเกินเราใช้วิธี พับศอกเข้ามานะคะแล้วก็เราหาแนวสะบักค่ะ ใช้หัวแม่มือ แทงเข้าไปก่อนนะคะ แล้วก็ดันออก พลังเราไม่พอนะคะเราใช้พลังเข่าดันมาช่วยนะคะ เสร็จแล้วเรามานวดแนวเส้นที่สองนะคะแนวกึ่งกลางสะบักนะคะ ทำย้ำประมาณ สองถึงสาม รอบนะคะ ใช้มือใช้นิ้วมือของคุณหมอประสานกันนะคะแล้วเอา สันมือนะคะ กดลงไปค่ะ กดหนีบที่ต้นคอนะคะ บริเวณคอ ใช้มือประสานนะคะ ทีนี้เรามากดแนวโค้งคอนะคะ ทีนี้เรามากดแนวกำด้นนะคะ แนวกำด้นมีสามส่วนนะคะ รอยบุ๋มตรงกลาง รอยบุ๋มข้างขวา รอยบุ๋มข้างซ้ายนะคะ เราจะกดรอยบุ๋มตรงกลางแนวกำด้นนะคะ นับหนึ่งถึงห้าค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ ข้างขาข้างซ้ายนะคะ หน่วงเน้นนิ่ง นับหนึ่งถึงห้าค่ะ นี่นะคะรอยบุ๋มแนวกำด้นนะคะแนวข้างขวานะคะ หัวแม่มือเราวางไว้แบบนี้นะคะ มือด้านขวา จับที่หน้าผากนะคะ สี่นิ้ว วางที่หน้าผากนะคะ แล้วก็หัวแม่มือข้างซ้ายกดที่แนวกำด้นรอยบุ๋มข้างขวานะคะ เราไม่มีพลังในการนวดแบบนี้นะคะ เราต้องใช้เข่าดันเข้าไป เสร็จแล้วเราก็ ใช้สี่นิ้ววางแนบ เหนือหูนะคะสองข้าง นะคะกดที่จอมประสาทนะคะ นับหนึ่งถึงสิบค่ะหายใจออกช้าๆนะคะขยับมาค่ะ ขยับนิ้วมานะคะ เมื่อกี้อยู่ตรงจอมประสาทนะคะ นี่นะคะตรงกลางกดลึกลงไปนับหนึ่งถึงสิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หายใจออกช้าๆค่อยๆถอยมานะคะถอยลงมา เลื่อนตำแหน่งมานะคะ กดลึกลงไปค่ะ ส่งน้ำหนักลงไปอย่าให้หนักเกินนะคะเพราะเป็นจุดกระโหลกที่บอบบาง นะคะนับหนึ่งถึงสิบค่ะ ขยับตำแหน่งมานะคะ กดค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบเสร็จแล้วเรามานวด คลึงบริเวณหัวนะคะขมับ คลึงคลึงคลึงค่ะ เราใช้ส่วนของอุ้งนิ้วนะคะเราจะไม่ใช้ส่วนของโคนเล็บนะคะ ใช้ส่วนของอุ้งนิ้วนะคะ วางลงไปค่ะแล้วก็คลึงค่ะคลึง คลึงใช้ส่วนปลายนิ้วนะคะอุ้งของนิ้วนะคะ กระตุ้นค่ะกระตุ้นรากผม วิธีทำแบบนี้นะคะทำให้ผมดกดำผมไม่หลุดร่วงง่ายนะคะเพราะเราไปกระตุ้นเซลล์ของเส้นผมอยู่นะคะ เลือดลมมันก็จะได้ไหลเวียนสะดวกดีขึ้นนะคะ ใช้ปลายนิ้วนะคะไต่ลงไปค่ะที่โคนของรากผมเลยนะคะ ฟึบขยำมือค่ะ ปล่อยค่ะปล่อยเบาๆ ขยำนิ้วมือค่ะปล่อยเบาๆค่ะ วิธีนี้จะช่วยให้ผมดกดำคนที่เป็นหงอกอยู่แล้วก็มันจะค่อยๆคลายกลับมาเหมือนเดิมนะคะแต่จะให้เป็น ดำหมดทั่วทั้งหัวคงจะไม่ได้แต่มันก็จะดีขึ้นนะคะ ที่สำคัญเวลาเราปวดหัวเราทำวิธีนี้ จะทำให้หายมึนหัวหายปวดหัวได้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็มา มานวดไต่ไหล่ผมนะคะ ไหล่ผมด้านหน้าค่ะ แล้วใช้นิ้วมือรีดนะคะ มันจะเป็นสามแนวนะคะ เราจะวางนิ้วนางกลางชี้นะคะ แล้วก็รีดมาค่ะ มือด้านขวา จับที่หัวข้างหลังนะคะ มือด้านซ้ายกดบริเวณใต้ใต้คิ้วนะคะ โหนกจมูกนะคะปึ๊บ นับหนึ่งถึงสิบค่ะ รีดมานะคะ รีด รีดขึ้นไปนะคะ เสร็จแล้ว ตรงกลางอุณาโลมนะคะ ปึ๊บ กดค่ะ นับหนึ่งถึงสิบนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ รีดขึ้นไปนะคะ ปึ๊บ ทีนี้เรามากดพร้อมๆกันนะคะ ไม่ต้องกลัวไม่ต้องเกร็งนะคะ กดไปค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ รีดไปค่ะ จะทำให้คนที่ตาพร่ามัวจะทำให้ตาใสขึ้นได้นะคะ บริเวณนี้นะคะ คนที่มีความเครียด มันจะมีริ้วรอยนะคะ เราใช้วิธีนี้ค่ะ มันจะช่วยลบริ้วรอยได้นะคะ ทีนี้นะคะ ใช้มือประสานเข้าที่หลังนะคะ ใช้มือนะคะ คุณหมอสอดมือเข้าไป โยกตัวผู้ถูกนวดไปค่ะ หัวเข่าคุณหมอด้านขวานะคะ กดบริเวณสะโพกค่ะ แต่ว่าอย่าให้ถูกกระดูกสันหลังนะคะ ให้อยู่ห่างจากกระดูกสันหลังมาประมาณสอง หนึ่งนิ้วนะคะ โยกมาค่ะ อ่า กลับไปค่ะ ขยับเข่าขึ้นมาอีกนิดนึงค่ะ ห่างจากกระดูกสันหลังนะคะ ทีนี้เราจะมาดัดหลังนิดนึง หนึ่ง สอง สาม ปึ๊บกลับมาค่ะอีก ข้างหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สอดมือเข้าไปนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้การนวดไทยในท่านั่งก็ได้จบลงแล้วนะคะขอบคุณที่ติดตามกันมานะคะขอบคุณค่ะ
ศูนย์เรียนรู้การพัฒนาสตรีและครอบครัวภาคใต้จังหวัดสงขลา